สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะมา แนะนำวิธีการเปิดที่เก็บของของ Honda Supercup ซึ่งหลายท่าน จะเปิดค่อนข้างยาก มันจะมีอยู่สองล็อก ไอ้ล็อกที่หนึ่งเนี่ยก็คือล็อกสำหรับเปิดเบาะไว้เติมน้ำมัน ส่วนไอ้ล็อกที่สองเนี่ยคือล็อกสำหรับเปิดตัวเนี้ย ทีนี้วิธีการเปิดหลายคน ถ้าสมมติเปิดล็อกแรกปั๊บมันจะเป็นการเปิดไอ้สำหรับตัว เติมน้ำมัน ก็คือเบาะเติมน้ำมัน หลายคนก็ไปที่ล็อกที่สอง แล้วดึง ทีนี้ถ้าไปแบบนี้ดึงยังไงมันก็ไม่ออก มันจะทำให้เดือยเดือยที่เกาะอยู่สามอันสี่อันอยู่ตรงเนี้ยมันหัก ทีนี้วิธีการที่ถูกต้องก็คือให้ท่านเสียบกุญแจเข้า แล้วกดไปในล็อกล็อกที่สอง จากนั้นดึงนิดนึง แล้วเอากุญแจบิดกลับมาที่ล็อกที่หนึ่ง แค่นี้ มันก็จะออกโดยง่าย เพราะว่าถ้าท่านเห็นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเดือยตรงนี้ มันจะหมุนอยู่แบบนี้ มันจะเข้าล็อกของมันพอดี โอเคครับ
แม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นโลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวูวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน